ศรรามเผยภาพน้องวีจิ โพสต์ภาพสุดน่ารักสำหรับอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมากๆเลยกับหนุ่มศรรามและลูกสาวคนสวยน้องวีจิ เพราะอย่างที่หลายคนรู้กันดี ตอนนี้น้องวีจิอยู่ภายใต้การดูแลของคุณพ่อเพียงฝ่ายเดียว ซึ่งหนุ่มจะเป็นคนรับหน้าที่ดูแลค่าค่าใช้จ่ายของลูกสาวเพียงคนเดียวอีกด้วยทำให้แฟนคลับได้เห็นความน่ารักและความละมุนของสองพ่อลูกออกมาบ่อยๆ เห็นเป็นผู้ใหญ่มาดเข้ม แต่ความจริงแล้วเขาสามารถเลี้ยงดูลูกสาวได้เป็นอย่างดี มีโมเมนต์อบอุ่นมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันเพียบ นอกจากนี้หนุ่มยังมีการปลูกฝังให้น้องวีจิ เป็นเด็กที่กตัญญูรู้คุณอีกด้วย ก่อนหน้านี้ก็อวดโมเมนต์ที่น้องวีจิกำลังช่วยคุณย่า ใช้เครื่องพยุง น่ารักจริงๆเลยค่ะน้องสาวคนนี้ นอกจากนี้สองพ่อลูกยังมีความสดใสน่ารักมากๆอีกด้วย บ่อยครั้งเลยที่จะชวนกันมาโพสท่าถ่ายรูป แล้วโพสต์ลง ไอ จี อวดพี่ๆแฟนคลับกันพรึบ บอกเลยว่าน่ารักสดใสทั้งคุณพ่อและคุณลูกเลย ทั้งน้องวีจินั้นก็ยิ่งโตยิ่งฉายแววความสวยความน่ารักมากขึ้นเรื่อยๆ สำคัญยังมีเชื้อนักแสดงจากคุณพ่อคุณแม่อีกด้วย โพสท่าเก่งมากๆ เอาท่าไหนสั่งมาได้เลยค่ะ น้องวีจิจัดให้ได้ทุกท่า อย่างล่าสุด น้องวีจิก็โพสท่าชิวๆ เอามือเท้าคาง ตาจ้องมาที่กล้องแล้วบอกเลยค่ะว่า มืออาชีพมากๆ อนาคตเป็นนางแบบ ไม่ว่าจะเป็นนางแบบหรือนางเอกก็เป็นได้สบายๆเลย สาวน้อยตากลมโต ปากนิดจมูกหน่อยน่ารักมากๆ โดยหนุ่มเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า วี จี Collection Hashtag ตั้งใจทำงานดูแลแม่เลี้ยงลูกให้ดี Hashtag ซามูไรพ่อลูกอ่อน Hashtag ติดดินแต่บินได้ Hashtag สองกายหัวใจเดียว Hashtag เอส ที วี จี Hashtag Save วี จี โอ้ยยอมใจในท่าโพสของน้องวีจิจริงๆเลยค่ะ สาวน้อยทำหน้าแบ๊วๆบวกกับผมหน้าม้าเต๋อๆน่ารักน่าชังมากๆ ทำเอาพี่ป้าน้าอาหลายคนตกหลุมรักกันเลยทีเดียว ใจละลายกันไปตามๆกันคอมเมนต์กันรัวๆเลยว่าทั้งสองคนน่ารัก น่ารักตาใสตั้งแต่ตัวน้อยๆ อนาคตรักพ่อให้มากๆนะคะสาวน้อยวีจี โพสท่าเก่งมากเลยค่ะน้อง อนาคตนางเอกแน่นอน สวยจังเลยค่ะ